เอามา25 บาทเดี๋ยวคุณรู้เอง เอ๊ะเหมือนเตรียมไว้
นี่ค่ะ ดูไส้ข้างในเขา
จุ่มน้ำจุ่มแล้วก็จุ่มน้ำจิ้ม
เขามีแต่ลูกชิ้นยืนกินไม่ใช่หรอ
อ้าวทำไมอ่ะหมูยอยืนกินผิดกฎหมายเหรอเฮ้ยตื่นตื่นมีเรื่องแล้ว
ทุ่มๆไปน้ำจิ้มทุ่ม
วันหลังนะบอกว่าไม่ซื้อจะได้ไม่ต้องอ้างนู่นอ้างนี่
อ๋อผมผิดเหรอ
วันนี้ เราจะขายหมูยอชุบแป้งทอด พร้อมกันหรือยัง ถ้าพวกคุณพร้อมแต่ฉันยังไม่พร้อม อยากดูกันแล้วเลย ไปเริ่มทอดเลยป่ะ เดี๋ยวชุบแป้งนิดนึงนะจะได้กรอบๆ น้ำมันเข้าได้เลยนะไม่ต้องรอ หลายคลิปนะติดต่อมาหน่อย วันนี้ขายเดลิเวอรี่จบรู้เรื่อง เปิดร้านแล้วจ้าพร้อมขายไม่ขายเดลิเวอรี่และเปลี่ยนใจหมูยอทอดกรอบๆตรงนี้เลยค่ะ ผักสดๆก็อยู่ตรงนี้ ส่วนนี้น้ำจิ้ม คงรู้กันนะไม่พูดเยอะหรอกอร่อยมากไม่ได้โม้
วันนี้กี้มีเกมไหมเพื่อนๆเล่น ไม่มีเพื่อนอยู่สวนเลยจ้าคน เฮ้ยนั่นมันร้านคุณย่านี่
เปิดร้านแล้วจ้า
สวัสดีค่ะคุณย่า เห็นเพื่อนหนูไหมคะ
นี่คือฉันขายของนะคะย่าไม่มีหน้าที่มานั่งเฝ้าใครนะจ๊ะ
อ้าว แล้วถ้าเกิดว่าหนูจะซื้อล่ะคะ
ก็เชิญสิคะ
โอ้โห อารมณ์เปลี่ยน
รีบๆซื้อนะจ๊ะเดี๋ยวจะอารมณ์เสียอารมณ์เสียอารมณ์เสีย
โอ้โห หนูกี้รู้เลยเนี่ย คือข้าวเม่า
เขาเมาบ้านเธอแล้วสินี่คือหมูยอทอดนะจ๊ะ หมูยอทอดนะจ๊ะแสนอร่อย
คุณย่ากินแล้วเหรอคะ
ยังนี่เธอจะกวนฉันเหรอ
ปุกกี้กวนอะไรคุณย่าหรอ
หนูนิดช่วยย่าด้วย
ฮะ มันเป็นยังไงกี้
หนูหมูยอทอด2ไม้ค่ะ ฉันไม่ได้กลัวอะไรเลยนางเป็ด
เนี่ยพูดกับย่าไม่เพาะเลย
ค่ะ คุณย่าเขาเป็นแบบนั้นแหละ ต้องขอโทษแทนเพื่อนด้วยนะคะ
จ้าไม่เป็นไรลูก
ย่าคะมันเปลือก
เธอจะเปลือกทุเรียนหนามันเยอะสองไม้ใช่ไหมจบรู้เรื่อง เทน้ำจุ่มแล้วก็จุ่มน้ำจิ้ม ปุกกี้เอากบหลบมา
หมาค่ะ
ผักคีบอันนะจะกินอะไรอ่ะ
นางเป็ดเสิร์ฟหน่อย
ได้ เดี๋ยวดิฉันจะช่วยคุณย่าเอง
วันนี้ดูขยันขยันนะ
ฉันขยันมานานแล้วจ้าคุณปุกกี้
ไวๆนะหิว
ค่ะ
อุ๊ยทำไมวางแรงจังเลยอะ
หลุดมือ ฝากไว้ก่อนนะ
ฝากอะไรคนไม่ใช่ธนาคาร
หนูนิดจะไปฝากตังค์เหรอลูก
ค่ะ
ค่าข้าวยังให้คนอื่นจ่ายอยู่เลยจะไปฝากเงิน
ไม่ต้องพูด
นางเป็ด
พูดมากกินเข้าไป
ไม่เป็นไรจุ่มน้ำจุ่มแล้วก็จุ่มน้ำจิ้ม เขาเรียกว่าเต็มเต็มคำ เอ๊นี่มันหมูยอเป็ดนี่นะ
ไม่ใช่
เนื้อแน่นๆเหมือนเนื้อเป็ด
ก็บอกว่าไม่ใช่
เอาน้ำมาเสิร์ฟหน่อยดิน้อง
ค่ะพี่
โอ้ยหนูนิดขยันมากเลยลูกน้ำอยู่นู่นนะจ๊ะ
ค่ะ
งามแต่ใจไม่ใช่ใบหน้าทุกสัตว์ทุกส่วนเขางามจริงๆไม่เหมือนยายปุ๊กกี้
อ้าว
อ่ะเอาไป
นี่เธอเอากระแห้งมาให้ฉันกินปะเนี่ย
เปล่าบลูเบอรี่จ้า
ชัวร์เหรอ
เออหยิบไปอีทดิ
นางเป็ดเมื่อไหร่อ่ะนวดหน่อยดิ เร็วๆคุณย่ามองอยู่ โอ้ยโอ้ยจะบีบคอฉันเหรอ โอ้ยโอ้ยไปไกลๆเลยไปคนจะกินต่อ จุ่มน้ำจิ้มแล้วก็จิ้มน้ำจุ่มหิวกันหรือยังคะ FC
คุณย่าค่ะ หนูนิดขอ2ไม้ค่ะ
ด้วยความยินดีจ้ะ
ขอบคุณค่ะ
งามแบบล้นๆเหลือๆไม่เหมือนตัวหลัง
มีที่ไหนนั่งอยู่เฉยๆก็เพียด
คีบผักเลยจ้า
ค่ะ
หนูขอตัวไปกินก่อนนะคะ
จ้า
เฮ้ยน้องเมื่อกี้ขอตัวแม่หัวมาด้วยเหรอ
<laughs> ก็รู้นี่ว่าคุณย่าอยู่ จุ่มน้ำจุ่ม นี่ค่ะ ดูไส้ข้างในเขา ไม่เห็นกันใช่ไหม อร่อยเวอร์
อะไรดูนี่คู่หูหมูยอผัก
กินแล้วกินเถอะเหมือนไก่
แต่ข้าไม่ใช่เป็ด
อ้าว ทุ่มๆไปน้ำจิ้มทุ่มๆใครชอบกินเผ็ดเหมือนพี่นิดบ้าง ยกมือขึ้น คอมเมนต์หน่อย
ไม่กินเผ็ดค่ะไม่กินเผ็ดแล้วก็ไม่กินเป็ด
อ้าว
เฮ้ยเดี๋ยวกินเสร็จอะไปเล่นเกมหมากันเปล่า
ก็มาเดียว
รีบเลยหนูนี่ก็หิวน้ำ
คือหนูต้องไปหยิบ
ใช่เธอเลยจะเป็นใครล่ะ
ค่ะ โถเอ้ย มาถึงก็ถูกใช้ ฉันเดินถือน้ำเขียวได้ยินไหม
ได้ยินแล้วเพื่อนเขาเผ็ดอยู่เร็วๆนิดนึง
ค่ะ เอาไปดักกืน
เรียกดีๆเด้ ขอบใจนะแต่วันหลังไม่ต้อง
เป็นซะแบบเนี้ย
ว้าวว้าวว้าว โอ้โหทำซะเวอร์เลยฉันแปรงฟันมาแล้ว
เมื่อไหร่
เมื่อวาน นี่เดี๋ยวฉันจะทำอะไรให้ดูนะเจ้าลี่พริกจุ่มไปในนี้มันจะไม่เผ็ด แล้วก็ให้กี้กิน
เฮ้ยคุณอย่ามาวงกลม
เหลี่ยม แล้วฉันมามัวเล่นมุกอะไรเนี่ย
อยากกินก็ไปซื้อดิ ดูนะดูอยากให้ดู ลีหยิบน้ำจิ้มมันเทใส่หน่อยเด้ ไวๆเด้ นี่มันหัวฉัน นี่ จะบอกอะไรให้
ขอบใจใช่เหรอ
วันหลังไม่ต้อง
คุณย่าคะปากนางเป็ดเหม็นเหม็น
นี่ทำไมจะไปว่าเขาฮะปากหนูนิดเดี๋ยวเขากินลาเวนเดอร์ พูดอย่างเงี้ยเดี๋ยวไม่ขายให้นะ
ค่ะหอมมากค่ะ
สองไม้นะหนู
หนูเอาไม้ครึ่งค่ะ
ไม่มี
สองไม้ก็ได้ค่ะ
เรื่องมากจริงๆเลย น้ำจิ้มเยอะไหม
พอได้ค่ะ
เอามากหรือน้อย
กลางๆค่ะ
เป็นยังไงละตอบกวน กลางๆพอไหม
หนูว่ามันอยู่ริม
อ้าว ตลก เอาอีกไหมน้ำจิ้มอ่ะ
อีกนิดนึงค่ะ
ก็แค่นั้นแหละ จะมากางกงกางเกงอะไร
กลางๆค่ะ
อันนั่นแหละ ผักก็กินไหม
ไม่กินค่ะ
ถึงว่าตัวถึงเล็กนิดเดียว
อ้าวคุณย่าบูลลี่
ฉันไม่ใช่หมาหน้าย่น
นั่นบูลด็อกค่ะ
อย่างเหม็นเลย
เออ
ขอบใจ
เฮ้ย กินไม่รู้จักอิ่มพวกกระเพาะหมีควาย
แรงนะแรง นี่ใช้พลังกี่เปอร์เซ็นต์น่ะ
ไม่อยากตอบเคป้า
รี่
นู่นอะไรอ่ะ
ฉันรู้ว่าจะหยิบของฉัน
เฮ้ยทำไมเดี๋ยวนี้ฉลาดขึ้นน่ะ
ฉันน่ะฉลาดขึ้นแต่เธออะโง่ลง
โอ้ยถามไม่โดนตัวเอง
FC J Perry ดูนะ
อยากได้อีกจักไม้อ่ะ
ซื้อสิ
ไม่มีตังค์อ่ะ
งั้นก็ดูฉันกินไป
อ้วนผอมโรมันไปไหนอ่ะ
เวรทำความสะอาดห้องเรียน จริง ๆ ก็เธอด้วยนะนางเป็ด
เออ ฉันก็หนีมานี่หว่า
คุณย่าค่ะนางเป็ดนี่
เดี๋ยวก็จิ้มเลย
เก้ดูนะเก้
ดูไหม
เอ้าจะอ้วนกลับมาแล้วเหร
อย่าครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
อ้าวนางเป็ดไม่ทำความสะอาดเหรอ
อุ้ยฉันลืมอ่ะ
เออ อาจจะลืมจริง ๆ อ่ะ เพราะสมองมันไม้ดี
เอ้าทำไมไม่ว่าเพื่อนงั้นล่ะลูก
มันแกล้งลืมครับย่า
คนเราอะมันลืมกันได้นะลูก
ครับครับ
ขอบคุณค่ะ
คนอะไรจะลืมทั้งวันทั้งเดือนทั้งปี
อ้วนเอาน้ำมากินสักครู่สิ
นี่อิ่มเปล่า
เออกินน้ำก็อิ่มพอดี
เฮ้ย เล่นเกมหมาไหม
แล้วฉันได้อะไรอ่ะ
ความสนุกไง
งั้นฉันไม่เล่น
มันคือคำตอบของผู้แพ้
ชะชะหน่อยแน่ มาสิ
ฉันว่างจัดเลย เอาน้ำจิ้มมาเขียนเล่น ศิลปะอยู่รอบตัวเรา กี้เอาหน้ามานี่ดิ
ทำไมอ่ะ
จะเขียนหน้าเอง
เฮ้ย
ตลกเลอะเทอะ
กินไวๆดิ
อย่าเร่งคนกิน
อ้วนเก็บตังค์
ชุดละ25
อ่ะ ฉันเลี้ยงคืนแล้วนะกี้
โอเค
ส่วนอันนี้ของลี่
เฮ้ย วันนี้ไม่มีใครเหลี่ยมเหรอ
กะว่าจะเหลี่ยมนั่นแหละอ้วน แต่คุณย่าเขามองอยู่
โอเค
เจ้าหนูมันจะมืดแล้วนะ แล้วลองไปขายแถวร้านเกมดูนะ
ครับ
จะกินก็หยิบเอานะลูก
ครับ เดี๋ยวหนูขายก่อน นี่ผู้คุมครับ
ครับ
กินข้าวมาหรือยังครับ
กินแล้วครับ
แล้วกินอย่างอื่นมาหรือยังครับ
ก็กินแล้วครับ
ทำไมพูดอย่างนั้นล่ะ เอามา 25 บาทเดี๋ยวคุณรู้เอง เอ๊ะเหมือนเตรียมไว้ นี่ครับรับไป เฮ้ย เงินมาด้วย ขอบคุณครับ ยังไม่จบแค่นั้น
ผมต้องจ่ายอะไรอีกอะ
ไม่พูดถึงน้ำอ่ะ เดินไปหยิบเอง
อ๋อ ผมนึกว่าต้องจ่ายเพิ่มซะละ
เอาน่าทำไมอุดหนุนคนไทยจะไปอุดหนุนใคร
ไทยเที่ยวไทยถูกต้องครับ
อีกสัก3ไม้ไหมครับ
โธ่แค่นี้ผมก็กินไม่หมดแล้ว
โอ้ยกินพรุ่งนี้ไง
โอ้ยไม่เอาไม่ซื้อ
วันหลังนะ บอกว่าไม่ซื้อ จะได้ไม่ต้องอ้างนู่นอ้างนี่
อ๋อผมผิดเหรอ
ขอยืมพื้นที่ขายของหน่อยนะครับผู้คุม
ครับ ซื้อแบบงงๆ แล้วก็กินแบบงงๆเด็กๆกินผักด้วยนะโอ้โหโหโห
ไม่ใช่ซานต้า
เอาเหรอ หมูยอจุ่มน้ำจิ้มอร่อยมาก
ตำรวจช่วยด้วย คนบ้า
ผมเองนี่ มันคือไส้กรอกไกร
โอ้ผิดไม่ใช่หรอ
คืออะไรอ่ะ
ตอบมาซะมั่นใจเลยมันคือหมูยอ
อ๋อเหรอ
พูดเลอะพูดเถอะ
ผู้คุม
ผมไม่มีตังค์แล้ว
ฟรี
อ๋อเหรอวางเลย ฟรีจริงนะ
ผมรวมไว้ในนั้นแล้ว
เจ้าตัวนี้เหลี่ยมจริงๆ
ผมวงลี
เบาๆดิคุณจะนอน
โอ้ยก็ไปนอนบ้านสิ
โธ่ถามให้โดนด่า
นี่ลูกน้อง
ผมไม่ใช่ลูกน้องคุณ
นี่ลูกค้าเวลาท้องว่างเล่นเกมนะมันจะหิว
ดู
คือจะไม่กินว่างั้น
กินไปเอามาดิสองไม้
โธ่
เฮ้ยอย่ากินหน้าหอมนะเดี๋ยวมันจะหก
6 ก็ 7 สิคะ
เฮ้ยโหลดน้ำค้างคุมว่ะไปกินตรงนู้นดีกว่าตื่นตื่นเดี๋ยวมีเรื่องแล้วตื่น ตื่นโอ้ยตีทำไมเจ็บ
อ้าวก็ช่วยปลุกไง
ไป ยืนกินไปแบบคมๆ
เฮ้ยเขามีแต่ลูกชิ้นยืนกินไม่ใช่หรอ
อ้าวทำไมอ่ะหมูยอยืนกินผิดกฎหมายเหรอเฮ้ยตื่นตื่นมีเรื่องแล้ว
โอ้ยจะโหดไปไหนเนี่ย
เมื่อกี้ว่าอะไรนะเฮ้ยตื่นตื่นมีเรื่องแล้ว อย่านะอย่าคนกำลังเข้มสักไม้ไหมสักไม้ไหม
ก็ดีนะเผื่อไม่อิ่ม ทำไมวันนี้ทรงโหด
แต่อยู่ในโหมดน่ารัก ทำหน้าแบบนี้เฮ้ยตื่นแล้วเว้ยตื่นตื่นตื่น
โอ๊ย
เออหลับก่อนนะหลับก่อนหลับก่อนนะ
ถ้าเห็นแหกปากอีกทีนะเจอจับ
เฮ้ยหลับดิหลับหลับหลับบอกให้หลับนี่ทำไมไม่หลับนี่
ก็บอกว่าอย่าเสียงดัง
ขอโทษ ทำไมรูปร่างหมูยอต้องเป็นแบบเนี้ย
ถามนายกดิ
ฮะทำไมรูปร่างหมูยอถึงเป็นแบบนี้ฮะรู้ไหมแต่ก่อนมันไม่ได้ชื่อหมูยอ
แล้วมันชื่ออะไรคะลุง
มันชื่อหมูยอแต่คนอ่านเพี้ยนกลายเป็นเยยยอหมูยอนะ
กี้ของเธอรุ่นไหนอะ
ตัวที่สองอ่ะที่หน้าคล้ายๆเธอ
อุ๊ยแรงจังเลยอะอันนี้เหรอ
เออใช่ใช่เหมือนใช่ไหมล่ะเมื่อไหร่จะเล่นเกมหมางับอ่ะ
ก็รอนางเป็ดมาก่อนสิ
กี้ได้แล้วถ่านนาฬิกา อะไรก็นี่ไงที่เอ็งบอกถ่านนาฬิกาก้อนเล็กอะ
อุ้ย อุ้ยแล้วมันใช้ได้ไหมเล่าโอ้ยถ่านนาฬิกาข้อมือเว้ยไม่ใช่ถ่านนาฬิกาตั้งโต๊ะ
แล้วเอ็งบอกว่าอะไร
ถ่านนาฬิกาก้อนเล็ก
นี่ไงข้าผิดเหรอ
กี้เล่นเกมหมางับไหม อุ้ย สงสัยฉันจะพูดผิดเวลา
โอ้ยไม่เล่นหรอกเห็นไหมเนี่ยถ่านนาฬิกาหมดอะ
แล้วมันความผิดพวกข้าไหม
ผิด
โอ้โห ลี่กลับเหอะเบื่อคนงี่เง่า
โอ้ยไปไหนก็ไปเลย
ปุกกี้ขี้เหม็น
แล้วฉันต้องไปไหมคะท่านผู้ชม
ไป
จ้ะปุกกี้เหม็นขี้ ยายคุณหนูเอาแต่ใจ
แต่ละคนไม่ได้เรื่องเลยสั่งถ่านนาฬิกาข้อมือได้อะไรก็ไม่รู้
สนุกไหมครับหนังสั้นภาษาตอน
ขายหมูยอชุบแป้งทอด10 บาทสู้ชีวิต
ตอนนี้พวกเรามีเบื้องหลังให้ดูกันแล้วนะคะชื่อว่า
ช่อง TINTIN เองครับ
กินไปกี่ไม้หล่อนน่ะ
ดูฉันสะอึกสิ
อย่าลืมกดติดตามพวกเราทุกช่องทางตรงนี้ด้วยนะครับ